อ่าช่วงนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วพูดถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาติดตามการทำหน้าที่ของท่านอธิบดีกรมสรรพากรคนใหม่นะคะอาจารย์เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาศค่ะที่ในเวลานี้มีข่าวดีออกมาเพราะว่าอาจารย์เป็นคนแรกของเอเชียเลยนะที่ได้นั่ง governing Board ของ TIWB ค่ะมีการประกาศที่จะขับเคลื่อนนโยบายสำคัญสองด้านหลังจากที่รับตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพากรนั่นก็คือ Digital Transformation กับ Data Analytics นะคะเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการในการจัดเก็บภาษีให้ทั่วถึงและเป็นธรรมควบคู่กันไปด้วยกับการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับบรรดาผู้เสียภาษีนั่นเองค่ะ คืออาจารย์เอกนิติเนี่ยได้มอบนโยบายให้กับผู้บริหารระดับสูงและข้าราชการกว่า สองหมื่น คนของกรมสรรพากรว่ากรมสรรพากรมีความจำเป็นที่เราต้องปรับเปลี่ยนองค์กรให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคดิจิทัลและตอบสนองกับนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาลด้วยการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการทำงานของกรมสรรพากรทุกกระบวนการอย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นี่คือ Digital Transformation นั่นเองเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดเก็บภาษีควบคู่กันไปกับการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้เสียภาษีค่ะแล้วก็จะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายในการเป็นกรมสรรพากรดิจิทัลหรือ Digital อาร์ ดี ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นี่แหละโดยมีการประสานความร่วมมือกับองค์กรชั้นนำระหว่างประเทศเช่น โอ อี ซี ดี นะคะเป็นองค์การเพื่อความร่วมมือและพัฒนาเศรษฐกิจจะได้แลกเปลี่ยนความรู้และข้อมูลภาษีอากรระหว่างกันพร้อมกันนี้เนี่ยก็ได้ไปสมัครเป็นสมาชิกของโครงการ Tax Inspector Without Border หรือ TIWB จะเป็นผู้ตรวจสอบภาษีระหว่างประเทศจะได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาตรวจสอบภาษีของบริษัทข้ามชาติที่เขาทำธุรกิจ อีคอมเมิร์ซและธุรกิจอื่นๆด้วยซึ่งการสมัครเป็นสมาชิก TIWB และจากการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในเวทีการประชุมระหว่างประเทศหลายครั้งนะคะก็ส่งผลทำให้ท่านอาจารย์เอกนิติอธิบดีกรมสรรพากรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมาชิก governing Board ของ TIWB โดยได้รับแจ้งจาก TIWB ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะคะเป็นคนเอเชียคนแรกเลยที่ได้เข้าเป็น governing Board ของ TIWB ค่ะ